สวัสดีครับผมพี่เป้ไข่หมุนนะครับ วันนี้นะครับ เรามานอกสถานที่นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ สนามบินนะครับ ดุงมาน
ไม่ใช่
ดอนเมืองนะครับ
ไม่ใช่
ถูกแล้ว
อ๋อถูกแล้ว
ครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรกันนั้นนะครับพี่เป้บอกเลยว่า สุดยอดแน่นอนนะครับผม กับการทำลายล้างคีย์บอร์ด
โอ้โหนึกตอนแรกนึกว่าจะมาวางระเบิดสนามบินนะเนี่ย
ไม่มาทำลายล้างคีย์บอร์ด SteelSeries
ทำไมต้องมาทำลายถึงตรงนี้ด้วยเนี่ย
Apex M500 ครับ บอกไว้เลยครับ อย่างพี่แว่นเนี่ยเขาเอารถทับให้เราดูแล้วว่ารถทับแล้วคีย์บอร์ดมันยังใช้งานได้ทำงานได้อยู่นะครับ แต่สำหรับพี่เป้คิดว่ามันธรรมดาไปนะครับ ระดับ SteelSeries เนี่ย มันจะต้องเป็นอะไรที่เหนือกว่านั้นนะครับผมวันนี้ เรามาเอาเครื่องบินทับ
เย็ดแค่ สุดยอด
ไปดูกัน ก็ลงมาอยู่ที่รันเวย์นะครับ ของสนามบินดอนเจดีนะครับ
ไม่ใช่พี่
ดอนหอยหลอด
ไม่ใช่
ดอนเถกตระกูล เอ้า
นั่นมันดอม
ดอนบางชิกิ
เฮ้ยนั่นมันดง
ดอนเมือง
เฮ้ย
ถูกแล้ว
โอเคสบายใจ
สบายใจนะครับ ก็ตอนนี้อากาศร้อนมากนะผม ตอนนี้พี่เป้นะครับ ได้ทำการนัดนะครับ กับกัปตันเครื่องบินไว้แล้วนะครับว่า เดี๋ยวเครื่องบินเนี่ยกำลังจะลงรันเวย์มานะครับผมมาจากเชียงใหม่นะครับ เราก็รอไฟนี้นะครับ เพื่อให้ลงมาบนรันเวย์นี้เราจะเอาคีย์บอร์ดวางนะครับ แล้วให้เครื่องบินลงมาเหยียบ คีย์บอร์ดทับลงไปนะครับคีย์บอร์ด
โอ้โห
SteelSeries Apex M500 นะครับผมว่ากันว่าแข็งแรงนักหนานักเหรอ มา เดี๋ยวผู้เอาเครื่องบินทับให้ดู ตอนนี้ก็ได้เวลาที่นัดกับกัปตันแล้วนะผม เขาเป็นเพื่อนของพี่เป้เองนะครับผม
โอ้โหรู้จักคนเยอะเราอะ
รู้จักมาหลายปีละเขาตอนนั้นรู้สึกว่าเขาเป็นวงบอยแบนด์ชื่อเป็นวง UHT
นั่นมัน ไม่ใช่เขาละกัปตันแล้วมั้งเนี่ย
ครับ เดี๋ยวเราเอาคีย์บอร์ดไปวาง มันจะมาแล้วล่ะ แล้วหลบไปไกลๆเลยนะ เดี๋ยวมันจะเหยียบหัวมึงตายเอาอ่ะ
โอ้โหนี่เสี่ยงชีวิตเลยเนี่ย
โอเค ไกลพอยัง
พอละ
แต่เดี๋ยวซูมเจาะหน่อย
โอเคโอเค
อยากให้ซูมเจาะเข้าไป อยากให้เห็นภาพตอนที่ล้อเครื่องบินเนี่ย มันลงมาทับคีย์บอร์ด แล้วก็เดี๋ยวเราทำภาพ slow motion
โอเค
ซูมเจาะชัดๆเลย อยากเห็นล้อแบบลงมาเลยอ่ะ นะ โอเค เครื่องบินมายังครับ ฮัลโหล กัปตัน โอเค พร้อม โอ้โห ไม่เป็นไรเลยครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย เอาดิ เอาครึ่งวันกูคืนมาเลย
เรามาดอนเมือง
เอง
เราเสียเวลามาดอนเมืองเพื่อทำนี้กันนะ
โอ้โหแบบโอ้โหลงทุน
เดี๋ยวเราไปเสียบดูนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่า
โอ้โห
หลังจากนะครับที่เราได้เอาเครื่องบินนะครับเมื่อกี้นะครับเอาเครื่องบินไปเหยียบไม่ใช่เมื่อกี้ เมื่อวานนะครับเอาเครื่องบินไปเหยียบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปรากฏว่าไม่เป็นไรเลยนะครับผม
ครับ ครับยังหน้าด้านมาถ่ายอีกนะ
เราก็เลยจะมานะครับมา unbox ให้ดูนะครับว่าแล้วตัวสินค้าเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ลองทดสอบกันดูจริงๆว่า แล้วข้างในมันอาจจะมีปัญหาหรือเปล่าโดนเหยียบมาเดี๋ยวมาเสียบกันให้ดูนะ นี่ก็คือกล่องของ Apex M500 นะครับผม ก็เป็นตัวรูปคีย์บอร์ดแล้วก็เป็นกล่องสไตล์ SteelSeries เขาเนี่ยแหละนะครับ ข้างหลังก็ ไม่ได้บอกอะไรมากนะครับผม ก็เป็นคีย์บอร์ดทรงที่เป็นทรงเดิมของตัวขายดีของทาง SteelSeries เขาก็คือ 6G นะครับ ตอนนี้ที่เพิ่มมาคือเพิ่มเรื่องของแสงไฟนะครับผมแล้วก็มันสามารถใช้งานโปรแกรม SteelSeries Engine 3 สามารถปรับแต่งปุ่มได้ด้วยนะครับ นี่คือตัวที่เราเอาไปเครื่องบินไปเหยียบมานะครับผม ก็จะเห็นได้ว่านะครับ รูปลักษณ์นะครับ ตัว พลาสติกจะเป็นพลาสติก ที่ ออกด้านๆหน่อยนะครับผม แล้วก็มันพี่รู้สึกว่ามันมีความแข็งแรงอ่ะคือเคาะเข้าไปแล้วมันแน่นๆไม่กองแกงนะครับ สายก็เป็นสายยางนะครับ เสียบไฟเสียบ USB Gold Plate นะครับ ตัวนี้จะเป็น กลับมาใช้ Cherry แล้วนะครับ Cherry Red นะครับผม yes แล้วก็ในส่วนของ ที่รู้สึกต่างจากเดิมก็คือในส่วนของตัว ปุ่มพลาสติกเนี่ยครับ feeling มันจะเป็นแบบเนียนๆมือแล้วก็จะติด คือแบบหมายความว่าเราลากแล้วมันไม่ค่อยลื่นอ่ะมันไม่ลื่น นะครับมันก็จะติดนิ้วก็ถือว่าเวลาเราเล่นเกมเนี่ยมันจะทำให้เราปุ่มเรากดไม่ค่อยลื่นไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ นะครับ ด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็น เห็นเป็นขาวๆเนี่ยมันก็น่าจะช่วยทำให้ไฟมันสว่างมากขึ้นนะเวลาเราเสียบ ติดไหม นี่ครับ ไฟติดทุกปุ่มนะครับโดนเครื่องบินเหยียบแล้วยังไม่เป็นไรอย่างที่บอกนะครับผม
ถ้าแม่งไม่ติดก็อย่าขายเลย
<laughs> นะครับก็ไฟจะเป็นสีฟ้านะครับผมแล้วก็ไฟจะค่อนข้างสว่างมากนะครับตอนนี้เป็นระดับเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวค่อยๆลด
ลดเสียง
กูก็กดโง่จริงๆเลย <laughs> 1 2 3 4ประมาณ 1 2 3 4ประมาณ4ระดับ ก็ไฟจะสว่างมากนะครับเป็นสีฟ้า แล้วก็อย่างที่บอกแหละมันสะท้อนกับไอ้ตรงร่องสีขาวๆมันก็เลยทำให้ไฟดูสว่างมากขึ้นนะครับ นี่คือเสียงการกดของ Cherry Red นะครับผม โดยรวมพี่เป้รู้สึกว่ามันจะแน่นๆกว่าเราไปกดบนคีย์บอร์ดตัวอื่นที่ใช้ Cherry Red เหมือนกันนะครับแต่รู้สึกว่ามันแน่นกดลงไปแล้วเนี่ยคือ body มันค่อนข้างแข็งแกร่งเลยแหละ กดแล้ว มันมือเลยแหละเนี่ย มันแน่นอ่ะมันแน่น นะครับ โดยรวมแล้วก็ กลับมาได้ถือว่ากลับมาในลู่ทางที่ถูกต้องแล้วนะครับกับ SteelSeries ตัวนี้นะครับ Apex M500 นะครับผม หาซื้อได้ตามร้านขาย gaming gear ชั้นนำทั่วไปครับผมคีย์บอร์ดที่ นักเล่นเกมจะต้องมีไว้นะครับ แข็งแรงมาก
ค่าตัวเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่ครับ 4,400
4,490 นะครับผมก็ค่าตัวก็ตามสไตล์ SteelSeries ครับ พวก 6G หรือ 7G ก็ราคาประมาณนี้แหละ มันจะแพงขึ้นมาก็ที่มีไฟแล้วก็สามารถตั้งโปรแกรมใช้งานได้ด้วยนะครับผม SteelSeries Apex M500 คีย์บอร์ดเครื่องบินทับไม่พัง หาซื้อได้ตามร้านขาย gaming gear ชั้นนำทั่วไป